รีวิวโรงแรมหรูใจกลางป่าตอง สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวโรงแรม Four Points by Sheraton ที่ภูเก็ตนะฮะ อยู่ตรงใจกลางป่าตองเลย ซึ่งราคาที่จองมาเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบ สามพัน บาทนะฮะเช็คอินวันที่ สอง พฤษภาคม ทีนี้ก่อนจะเข้าสู่การรีวิวก็จะมาเกริ่นนิดนึงก็คือในช่วงเช็คอินนะครับ คนเยอะมาก เออมันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นวันที่ สอง ของการที่ประเทศไทย เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาโดยไม่ต้องมี พี ซี อาร์ test นะฮะ ก็เลยทำให้ คนที่วางแผนล่วงหน้าก็แห่กันเข้ามา เรื่องที่ สอง ก็คือมันเป็น long weekend เพราะว่าชดเชยวันแรงงานนะครับ เรื่องที่ สาม ก็น่าจะเป็นการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันในระลอกสุดท้ายนะฮะ คือสิทธิ์มันหมดไปแล้ว แต่ว่าคนที่จองไปเนี่ยก็คือจองเพื่อที่จะมาพักในช่วง long weekend ก็เลยแบบ ยืนรอคิวประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า ก็จะเรียกว่าสบายก็คงไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็รู้สึกว่าเออ มันให้ความรู้สึกดีที่ ประเทศเรานักท่องเที่ยวมากันแล้ว เรากำลังจะเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ก็แลกกันนะฮะ ระหว่างความน่ายินดีกับ <laughs> ความไม่ค่อยสบายในการ เช็คอิน ก็หวังว่าถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยเขาก็จะทำได้อย่างราบรื่นนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับรีวิวแค่เล่าให้สู่กันฟัง ทีนี้ เข้าไปดูในห้องนอนกันครับห้องที่ผมพักก็จะเป็น Superior นะฮะ อยู่ในคือโรงแรมนี้มันจะแบ่งเป็นคล้ายๆกับตึกหน้ากับตึกหลัง ตึกหน้าจะมีบาร์ที่ชื่อ The Deck นะฮะ แล้วก็มีห้องอาหารอยู่ทางขวามือ แล้วก็ตึกในซึ่งก็จะมีถนนเล็กๆกั้นสำหรับให้รถผ่านเนี่ย ก็จะมีห้องมากมาย แล้วก็มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีล็อบบี้นะฮะ ห้องที่พักก็จะอยู่ตรงโซนใกล้ๆกับล็อบบี้ คือพอมาสังเกตห้องอื่นๆเนี่ยเขาก็มีเหมือนกับ pool access นะฮะ ลงลงน้ำได้เลย ห้องที่ผมพักไม่มี แต่ว่า มันก็โอเค เพราะมันใกล้ล็อบบี้เดินง่ายนะฮะ ก็จะได้ไม่ต้องเดินเยอะนะครับ ก็ถือว่าถือว่าได้อย่างเสียอย่าง ทีนี้พอหลังจากได้พักไปนะครับ แล้วก็มื้อเช้าจริงๆโรงแรมนี้เท่าที่ได้ยินมาก่อนหน้าก็คือว่าห้องธรรมดา แต่ว่ามื้อเช้าเลิศมากนะฮะ ซึ่งก็เดี๋ยวก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีตอนท้ายว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆคือทานจน อิ่มจนถึงมื้อเย็นเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงช่วงของการรีวิวแล้วนะครับ มีส่วนที่ชอบ สาม เรื่อง แล้วก็ ไม่มีส่วนที่ไม่ชอบ แต่ว่ามีส่วนที่แบบ ถ้ามีก็ดีนะฮะอ่ะส่วนที่ชอบเนี่ยหลักๆ อันที่หนึ่ง ก็คือทำเล โรงแรมอยู่ ก็คือติดหาดยกเว้นมีถนนกั้นนะฮะ อันนี้ก็ ช่วยไม่ได้ เพราะว่าทุกที่ก็จะมีถนนกั้นหมด แต่ว่ามันสะดวกเพราะว่าประมาณ สองร้อย เมตรก็ถึงตรงวงเวียนนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีคาเฟ่ชื่อฟูก้าฟูก้านะฮะ มันเป็นคาเฟ่ที่มีแผนจะไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็แค่เดินไปนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ถัดไปอีกร้อยเมตรก็จะมีเซเว่นนะฮะตรงนั้นก็คือใกล้ๆโรงแรมโนโวเทลซึ่งก็ถือว่าเป็นทำเลที่สะดวกมาก แล้วก็แบบอยากจะเล่นน้ำก็แค่ข้ามถนนก็ถึงทะเลแล้วนะฮะ มันก็จะเป็นหาดส่วนที่สวยแล้วก็แบบ เล่นมีกิจกรรมทางน้ำต่างๆนะฮะแล้วก็อยู่ในโซนที่ไม่พลุกพล่านมาก คือถ้าเราไปอยู่ใกล้บางลาเนี่ยคือถ้าใครอยากจะเที่ยว เดินบางลาก็ตรงนี้มันจะไกลนิดนึงประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโล ถ้าชอบเดินตรงนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปหาโรงแรมที่มันใกล้ทางโน้นนะฮะ จะได้เดินใกล้ๆไม่ต้องขับรถ เพราะว่าที่นี่มันจะเป็น one way นะครับ มันไม่ใช่ว่าเออ หนึ่งจุดสี่ กิโลแล้วขับไปจริงๆมันต้องไปอ้อมนะฮะ ก็ถ้าชอบชีวิตกลางคืนไปทางนู้น แต่ว่าถ้าไม่ไม่ได้สนใจทางนั้นมากนะฮะ ทางนี้ผมว่าดีกว่า มันก็ สะอาดกว่าเงียบกว่าละกันนะฮะ มันไม่มีร้านพลุกพล่านเท่าไหร่ เรื่องที่สองที่ชอบก็คือ ความสะดวกสบายนะฮะ อันนี้ก็ถือว่า ดีหมดทุกอย่างห้อง เตียง ไซส์โอเค นุ่มหลับสบายหมอนหมอนข้างแน่นมากนะฮะ คือกอดมันเลย แล้วก็ Wi-Fi ดี โต๊ะข้างเตียงใหญ่นะฮะ คือเป็นคนของเยอะอุปกรณ์เยอะมีกล้องสองตัวมีแล็ปท็อปมี <laughs> มือถืออะไรพวกนี้นะฮะ แล้วคือปลั๊กเสียบต่างๆเนี่ยวางไว้บนนั้นนี่ก็ยังไม่เต็มนะฮะ พื้นที่มันเยอะ ไม่มีโต๊ะทำงาน แต่ว่ามันก็จะมีโต๊ะ หน้าโซฟาโต๊ะกลมนะฮะ ซึ่งใหญ่แล้วก็นั่งทำงานสบายเหมือนกัน น้ำฝักบัวแรง ดีนะฮะ เรื่องเรื่องในห้องนอนไม่มีปัญหาเลย และอีกอย่างที่รู้สึกชื่นชมนะฮะ ก็คือว่าในห้องน้ำเขาก็จะมีเหมือนกับเผื่อสำหรับคนสูงอายุ เพราะว่าเขาจะมีที่แบบสามารถนั่งได้ แล้วก็มีราวให้เกาะด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือว่ามันเลยดูเป็นโรงแรมแนวแบบครอบครัวมากกว่าสำหรับแบบวัยรุ่นหรือหนุ่มสาวฮันนีมูนที่แบบชอบทำห้องน้ำแบบซีทรูอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาก็จะเป็นแนวแนวนี้นะฮะ แล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะ มีทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นใต้ดินคล้ายๆในห้างเลยนะ อันนี้ก็สำหรับคนที่ขับรถก็จะสะดวก เรื่องที่สามที่ชอบ อันนี้อาจจะเป็นไฮไลท์ก็ได้นะครับ นั่นก็คือมื้อเช้า ซึ่งแบบว่าสมดั่งคำเล่าลือนะฮะ มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะฮะ คือหยิบอะไรมาทานก็แบบรสชาติดีอร่อย คุณภาพสูง นอกจากนี้ยังมีแบบ บางเมนูคือแบบแปลกอะไม่เคยเห็นนะฮะ มันจะมีอาหารไทยนี่แหละ คือบางอย่างก็เอ้ย เราว่าเราก็กินมาเยอะนะ แต่ว่าแบบยังเจอบางอย่างที่แบบเออไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะ แสดงว่าโอ้โหเขาค่อนข้างแบบมาตรฐานในเรื่องนี้สูง อันนี้ถือว่า ชอบมากนะฮะ ถ้าแบบว่า ทาน คือทานแล้วก็ยังอยากทานอีกอะถ้าไหวก็ยังอยากทานอีกเพราะว่าอยากลองตั้งหลายอย่างนะครับอันนี้อาจจะแบบว่าถ้าอยู่หลายวันก็ทานได้ไม่เบื่อ ทีนี้สิ่งที่ไม่ชอบก็ไม่มีแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าอืมอยากได้มันขาดนะฮะนั่นก็คืออ่าสิ่งที่จะทำให้มันว้าวอ่ะหรือเรียกว่า wow factor แล้วกันนะครับคือโรงแรมนี้ถ้าจะพูดถึงว่าตามทฤษฎีเลยเนี่ยดีหมดทุกอย่างแต่มันไม่มีจังหวะที่เรารู้สึกว่าโอ้โห แบบตื่นเต้นนะฮะเหมือนกับถ้าเราไปพักที่คาริมาอยู่ตรงหาดคาริมไม่ไกลจากตรงนี้เนี่ยคือวิวมันแบบสวยมากพาโนรามาแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ จำแม่นอะเวลาใครพูดถึงโรงแรมเราจะนึกถึงอันนี้ก่อนเลยเพราะว่ามันแบบมันประทับใจอะแต่ว่าที่เนี่ยมันคือมันดีหมดแต่มันก็อืมไม่ค่อยมีอะไรชวนว้าว มุมที่ดีที่สุดน่าจะเป็นตรง The Deck ที่เป็นบาร์ที่แบบอยู่สูงจากพื้นหน่อยนะฮะแล้วก็เป็น Infinity Pool ก็มองเห็นทะเลแต่ว่ามันก็ดันมีต้นไม้บังเยอะหน่อยนะมันก็เลยจะเห็นทะเลแบบไม่ค่อยเต็มถ้าอยากจะเห็นเต็มๆอาจจะต้องไปอยู่ห้องชั้นสูงที่อยู่ตรงกลางฮะถึงจะเห็นนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีตึกขนาบข้างอยู่เหมือนกันก็เลยแบบว่าอืมมาอยู่ริมทะเลแต่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่โรงแรมในเมืองก็คือแบบอย่างที่นั่งตรงเนี้ยก็จะเป็นตึกรอบๆโอเคมีสระว่ายน้ำแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นทะเลมันก็คือเหมือนอยู่โรงแรมในเมืองนี่แหละนะฮะไม่ได้ไม่ค่อยได้ feel เท่าไหร่ มันคือโรงแรมที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวก และอยู่สบายกินดีนะฮะเล่นน้ำทะเลแต่ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องมุมถ่ายรูปเยอะแยะอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะมันมี มุมที่เหมือนกับเป็น street art อะรูปวาดแต่ว่ามันจะคล้ายๆเคยเห็นที่ อนันตราเวเคชั่นคลับหรือว่าพูแมนที่เขาหลักอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับเคยเห็นแล้วไม่มีอะไรตื่นเต้นนะฮะไม่ไม่ถ่ายรูปก็ได้ ก็เอาละครับตามที่บอกถ้าเน้นสะดวกทำเลดีอาหารอร่อยนอนสบายนะครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับการมาพักที่ใจกลางป่าตอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบก็โปรดกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณและพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ